หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งหากทุกฝ่ายยอมรับในข้อเสนอแนวทางปฏิรูปขณะที่นายกรัฐมนตรีพร้อมหารือทางออกกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กกต.คาดยกร่างพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมวันเลือกตั้งใหม่ภายในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ จังหวัดตากเตรียมหารือคมนาคมขยายถนนดอยรวกพร้อมติดตั้งเครื่องตรวจจับความเร็วหลังเพียงเดือนกว่าเกิดอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตแล้ว 46 คน หลายประเทศทั่วโลกจัดวันแรงงานเรียกร้องให้มีการขึ้นค่าจ้างและสวัสดิการแรงงานที่ดีขึ้น
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอ เพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมข่าวภาคค่ำนะคะ กับคุณณัฐพงษ์ธีรภัทรานนท์ดิฉันปัทมาพรหานชันชัยค่ะมณฑลทหารบกที่ 15 นะคะ ได้เตรียมสนธิกำลัง เจ้าหน้าที่กว่า 1,000 นาย ถวายความปลอดภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จออกพระราชพิธีฉัตรมงคล 5 พฤษภาคม 2557 พร้อมดูแลประชาชนที่จะไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ซึ่งคาดว่าจะมีเป็นจำนวนมาก พลตรีสมพงษ์ไสงามผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 ในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการ ร่วมถวายความปลอดภัยวังไกลกังวล ประชุมร่วมกับทหารตำรวจ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหัวหินและเทศบาลหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการปฏิบัติ ในการถวายความปลอดภัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคล 5 พฤษภาคม 2557 ณ ศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลตรีสมพงษ์เปิดเผยว่าจะมีการสนธิกำลังกว่า 1,000 นาย ทั้งพลเรือน ตำรวจ ทหาร เพื่อให้การเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีความปลอดภัยขั้นสูงสุด และมีกำลังบางส่วนคอยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน ที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จที่คาดว่าจะมีเป็นจำนวนมาก โดยกำลังทั้งหมดพร้อมปฏิบัติได้ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมนี้ ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาในพื้นที่แล้ว
นายกรัฐมนตรีพร้อมรับฟังข้อเสนอของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่ไม่ต้องการให้ตั้งเงื่อนไขนะครับขณะที่ทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เองก็พร้อมที่จะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง หากทุกฝ่ายยอมรับในข้อเสนอแนวทางการปฏิรูป นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าหลังจากที่ได้พบปะพูดคุยกับฝ่ายต่างๆเพื่อจัดทำข้อเสนอหาทางออกให้กับประเทศทุกฝ่ายมีความวิตกกังวลกับสถานการณ์ความขัดแย้งในปัจจุบันส่วนข้อเสนอที่จะจัดทำนั้นจะเปิดเผยทั้งหมดภายใน 1-2 วันและหากทุกฝ่ายยอมรับในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อแสดงความจริงใจ
เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา และเป็นคนหนึ่งที่มีบทบาทในการนำพาประเทศชาติบ้านเมืองมาสู่จุดนี้ ผมจึงต้องตอบคำถามแก่สังคมว่า แล้วในข้อเสนอของผมในแผนของผมเนี่ย ตัวผมอยู่ตรงไหน หรือผมได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า เพื่อความชัดเจน เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าข้อเสนอที่ผมจัดทำทั้งหมดเนี่ย เป็นข้อเสนอที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ ที่จะให้บ้านเมืองมีทางออก ผมขอประกาศอย่างชัดเจนว่า หากทุกฝ่ายยอมรับข้อเสนอผม ในการเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นต่อไป ผมจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพร้อมหารือและรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอต่างๆของนายพิสิทธิ์เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาแต่ไม่อยากให้ตั้งเงื่อนไขโดยหวังว่านายสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.จะรับข้อเสนอดังกล่าวได้บ้าง
ก็หวังว่าข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์จะเป็นข้อเสนอที่ทางคุณสุเทพก็พอที่จะรับได้บ้างนะคะเพราะฉันเองก็ยังไม่ทราบว่าอย่างไร ก็หวังว่าทาง คุณสุเทพและพี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่าเราเองเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันเราน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะพูดคุยกัน เราเป็นอย่างนี้มา 5-6 เดือนแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้ประเทศเราดีขึ้นนะคะก็เราคิดว่าถ้าอะไรที่เรามีจุดร่วมร่วมกันได้เราค่อยๆเดินเถอะค่ะแล้วค่อยๆปรับจุดร่วมนี้เข้าหากันเราพยายามที่จะลดทิฐิต่างๆแล้วก็ใช้หลักของความจริงใจในการที่จะพูดคุยกันค่ะ
นายกรัฐมนตรียังเห็นว่าเมื่อมีการกำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจนเป็นวันที่ 20 กรกฎาคมแล้วทำให้ทุกฝ่ายสบายใจจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศได้
สอรส.พร้อมดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเอาผิดขั้นเด็ดขาดกับผู้ขัดขวางการเลือกตั้งด้านผู้บัญชาการทหารอากาศแนะนำควรให้โอกาสทุกฝ่ายร่วมกันหาทางออกของประเทศ พลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศได้กล่าวถึงการเดินสายพูดคุยทางออกประเทศของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และความเคลื่อนไหวของพลเอกสายหยุดเกิดผลถือว่าเป็นเรื่องดีและควรให้โอกาสส่วนการกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ 20 กรกฎาคมนั้นถือเป็นอีกหนึ่งทางออกให้กับประเทศซึ่งกองทัพอากาศพร้อมสนับสนุนขณะเดียวกันจะติดตามการนัดชุมนุมของกลุ่มกปปส.และนปช.อย่างใกล้ชิด
ตอนนี้ประเมินขั้นต้น ยังไม่ล่าสุดวันนี้นะครับว่า สถานการณ์ยังไม่น่าห่วงใยเท่าไหร่ ก็จะติดตามเป็นวันๆไปนะครับ แล้วก็วันที่ 5-6 ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะสรุปให้ฟังนะครับ
พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงข้อสรุปจัดการเลือกตั้งถือเป็นแสงสว่างให้กับประชาชนทุกฝ่ายจึงควรร่วมมือให้การเลือกตั้งครั้งนี้ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยส่วนการชุมนุมของกลุ่มกปปส.และนปช.สอรส.จะดูแลความเรียบร้อยแต่ยอมรับเป็นห่วงมือที่3จะฉวยโอกาสสร้างความรุนแรงจึงขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแส ขณะที่นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลในฐานะประธานที่ปรึกษาสอรส.เสนอตั้งคณะทำงานดูแลการเลือกตั้งโดยเฉพาะพื้นที่ 28 จังหวัดภาคใต้ที่มีปัญหาและพื้นที่นอกพระราชบัญญัติความมั่นคงโดยจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้ง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการสอรส.เชื่อว่าหลังรัฐบาลและกกต.กำหนดวันเลือกตั้งทุกฝ่ายจะกลับเข้าสู่กระบวนการและทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีหากกองทัพให้ความร่วมมือ
กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ยื่นสำนวนการสอบสวนแกนนำกปปส. 58 คนส่งมอบให้กับอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษรับไว้พิจารณา สำนวนการสอบสวนจำนวน 57,514 แผ่นบรรจุในแฟ้มเอกสาร 217 แฟ้มที่นายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI และคณะพนักงานสอบสวนคดีนำสำนวนการสอบสวนที่มีความเห็นควรสั่งฟ้องนายสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.และแกนนำกปปส.ชุดแรกรวม 58 คน อาทิ นายสาธิตวงศ์หนองเตย นายชุมพลจุนใส นายพุทธิพงษ์ปุณกัน ใน 8 ฐานความผิด โดยส่งมอบให้นายนันทศักดิ์ภูลสุขอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษรับพิจารณาต่อไป นายนันทศักดิ์เปิดเผยว่าการพิจารณาคดีต้องเชิญส่วนที่เกี่ยวข้องและพนักงานสอบสวนมาร่วมให้ข้อมูลกับพนักงานอัยการซึ่งจะทำให้พนักงานอัยการเป็นผู้รับผิดชอบ โดยจะทำแผนภูมิผู้กระทำความผิดแต่ละคนเพื่อจำแนกฐานความผิดทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวโดยจะเร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วภายในเดือนพฤษภาคมนี้โดยพนักงานอัยการจะเริ่มประชุมกับคณะทำงานในวันพรุ่งนี้เพื่อสรุปแนวทางในการดำเนินคดีให้ทันภายในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้หลังจากนั้นจะพิจารณาตามหลักฐานที่ปรากฏ
กกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งนะคะได้คาดว่าจะยกร่างพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมวันเลือกตั้งใหม่ภายในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้พร้อมกำหนดการดำเนินการจัดการเลือกตั้งใหม่เรียบร้อยแล้ว นายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งเปิดเผยว่าได้แจ้งต่อที่ประชุมกกต.ในวันนี้ถึงการหารือร่วมกับรัฐบาลที่เห็นพ้องกันในการจัดการเลือกตั้งในวันที่ 20 กรกฎาคมซึ่งจากนี้กกต.จะทำการยกร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งโดยทำงานร่วมกับคณะกรรมการกฤษฎีกาคาดว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมกกต.ได้ในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ก่อนเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบแต่หากต้องมีการปรับแก้ถ้อยคำในพระราชกฤษฎีการัฐบาลระบุว่าสามารถดำเนินการได้ถึงวันที่ 7 หรือ 8 พฤษภาคม เบื้องต้นได้กำหนดการจัดการเลือกตั้งใหม่โดยให้พรรคการเมืองเตรียมสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อและจับสลากหมายเลขในวันที่ 25-30 พฤษภาคมนี้ผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตจะเปิดสมัครรับเลือกตั้งในวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 3 มิถุนายน ในส่วนของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนหากเป็นคนไทยในต่างประเทศและอยู่ในประเทศที่จะใช้สิทธิ์นอกเขตได้จะต้องแจ้งความจำนงหรือแจ้งเปลี่ยนแปลงก่อนวันที่ 19 มิถุนายน ส่วนคนไทยในประเทศที่ประสงค์เลือกตั้งล่วงหน้าภายในเขตแจ้งความจำนงในวันที่ 30 มิถุนายนถึง 4 กรกฎาคมโดยจะเปิดให้มีการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรในวันที่ 28 มิถุนายนถึง 11 กรกฎาคมส่วนเลือกตั้งล่วงหน้าในประเทศในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ขอให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นำข้อมูลของหน่วยงานปฏิบัติมาพิจารณาประกอบกับการชี้มูลความผิดโครงการรับจำนำข้าวพร้อมกับยืนยันว่าข้าวในสต็อกรัฐบาลยังอยู่ครบ นายยรรยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่ปปช.ไม่พิจารณาข้อเสนอของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้มีการตรวจสอบข้าวในสต็อกรัฐบาลเพื่อให้เกิดความกระจ่างแต่ก็หวังว่าปปช.จะไม่นำข้อมูลของคณะอนุกรรมการปิดบัญชีชุดนางสาวสุภาปิยจิติอดีตรองปลัดกระทรวงการคลังเพียงฝ่ายเดียวมาเป็นข้อสรุป เพราะข้อมูลอาจไม่ครบถ้วนและถูกต้องโดยควรนำข้อมูลของหน่วยงานปฏิบัติที่เกี่ยวข้องทั้งองค์การคลังสินค้าองค์การตลาดเพื่อการเกษตรกรมการค้าภายในและกรมการค้าต่างประเทศมาพิจารณาร่วมด้วยเพื่อให้ได้ข้อมูลสรุปที่ถูกต้องชัดเจน ทั้งนี้ยืนยันว่าข้าวในสต็อกรัฐบาลยังมีอยู่ครบส่วนที่มีการกล่าวหาว่ารัฐบาลหาข้าวมาคืนในส่วนที่หายไปจากระบบจำนวน2ล้านตันนั้นไม่เป็นความจริง โดยสามารถตรวจสอบย้อนหลังที่มาที่ไปของข้าวได้อีกทั้งในการขนข้าวมาคืนจำนวน2ล้านตันจะต้องใช้รถบรรทุกมากถึง 28,000 คันซึ่งไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน
ส่วนผลการตรวจสอบการทุจริตโครงการข้าวถุงอคส.ของคณะกรรมการชุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็พบนะคะว่ามีผู้ร่วมทุจริตกว่า 20 รายค่ะ นายยรรยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าได้รับผลตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีจัดทำข้าวสารบรรจุถุงขององค์การคลังสินค้าหรืออคส.แล้วเบื้องต้นพบว่ามีพนักงานของอคส.ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคและเอกชนร่วมทุจริตกว่า 20 รายแต่ไม่มีข้าราชการเกี่ยวข้องซึ่งผลการตรวจสอบดังกล่าวไม่ตรงกับคณะกรรมการชุดของอคส.ที่เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าไม่พบการทุจริต รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าจะเสนอผลการตรวจสอบให้กับนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รับทราบในสัปดาห์หน้าและหลังจากที่มีการชี้มูลความผิดจะมีการพิจารณาโทษทางวินัยและจะฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งทางอาญาและทางแพ่งด้วย
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้แถลงผลจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติดที่เพิ่งพ้นโทษนะครับของกลางเป็นยาบ้ากว่า 300,000 เม็ด พลตำรวจโทสุรพลทวนทองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้แถลงผลการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดนายสิทธิพงษ์ไวยพัฒน์พร้อมพวก 5 คนได้ของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 384,000 เม็ดรถยนต์ที่ใช้ในการลำเลียงยาบ้า 3 คันและรถจักรยานยนต์ 1 คัน การจับกุมสืบเนื่องจากตำรวจปราบปรามยาเสพติดสืบเนื่องมาและทราบนะครับว่า นายสิทธิพงษ์เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดและได้ร่วมมือกับนักค้ายาเสพติดในพื้นที่เขตบางนาและปริมณฑลจึงทำการสอบสวนติดตามจนทราบว่าผู้ต้องหาจะมีการลักลอบขนส่งยาเสพติดที่ย่านบางนาโดยได้มีการวางกำลังเข้าสังเกตการณ์และสามารถจับกุมนายสิทธิพงษ์ได้จากนั้นขยายผลจับกุมเครือข่ายทั้งหมดก่อนนำตัวไปค้นบ้านเช่าภายในหมู่บ้านไพโรจน์บางนาตราด 27 พบยาบ้าและอุปกรณ์การเสพ อีกคดีนะครับตำรวจได้มีการขยายผลจับกุมนายอาฟรีดี เรซาลัตชาวปากีสถานภายหลังจับกุมนายยียองโฮพร้อมด้วยของกลางเป็นเฮโรอีน 147 กิโลกรัมซึ่งผู้ต้องหาให้การซัดทอดว่ารับยาเสพติดต่อมาจากนายอาฟรีดีก่อนที่จะมีการลักลอบนำเฮโรอีนออกจากประเทศไทยไปส่งที่ประเทศออสเตรเลียโดยซุกซ่อนไปกับอาหารทะเลแช่แข็งเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
การบุกเข้าทลายโกดังที่ซุกซ่อนกัญชาอัดแท่งน้ำหนัก 5 ตันมูลค่ากว่า 500 ล้านบาทย่านลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนับว่าเป็นการจับกุมกัญชาล็อตใหญ่สุดเท่าที่เคยมีมาและหากหลุดรอดไปถึงประเทศปลายทางก็จะมีมูลค่าสูงถึงกิโลกรัมละ 500,000 บาทติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
กัญชาอัดแท่งน้ำหนักแท่งละ 1 กิโลกรัม รวมกว่า 5,000 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 500 ล้านบาท เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดตรวจยึดได้ หลังสนธิกำลังตำรวจภูธรภาค 1 ตำรวจภูธรปทุมธานี และตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา บุกเข้าทลายโกดังแห่งหนึ่ง ใกล้ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ ในเขตตำบลบึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี และก็เป็นข้อมูลที่น่าตกใจ เมื่อพลตำรวจเอกพงศพักพงษ์เจริญ เลขาธิการปปส.ยอมรับว่าเป็นการจับกุมกัญชาล็อตใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจับกุมมา
ที่สำคัญก็คือว่า 5,000 หรือเกือบ 5,000 กิโลใช่ไหมเป็นการจับกลุ่มล็อตที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่ปปส.มีประวัติในการจับกลุ่ม
แนวทางการสืบสวนของตำรวจพบว่ากัญชาทั้งหมดลักลอบนำเข้าจากประเทศลาว โดยมีการลำเลียงข้ามแม่น้ำโขง ผ่านอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม แล้วนำมาพักไว้ที่โกดังแห่งนี้เพื่อเตรียมส่งออก โดยมีสัญลักษณ์เชือกสีแดง มัดที่แท่งกัญชาเพื่อการันตีว่าเป็นกัญชาเกรด A หากส่งไปถึงจุดหมายจะมีมูลค่าสูงถึงกิโลกรัมละ 500,000 บาท จากราคาเริ่มต้นเพียงกิโลกรัมละ 1,000 บาทกัญชาทั้งหมดบรรจุใส่ถุงพลาสติกกันชื้นอย่างดี โรยด้วยพิมเสนดับกลิ่น
ถ้าไปทางยุโรปเนี่ยจะ declare เป็นเสื้อผ้า ถ้าไปทางออสเตรเลียเนี่ยจะบรรจุไปพร้อมกับ อาหารแช่แข็ง
การบุกเข้าทลายแหล่งพักกัญชาล็อตใหญ่ครั้งนี้สืบเนื่องจากตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาได้ล่อซื้อกัญชาจากขบวนการในอำเภอวังน้อยโดยนัดหมายส่งมอบของย่านอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีแต่ผู้ต้องหาไหวตัวทันและทิ้งของกลางไว้เจ้าหน้าที่จึงสืบค้นจากกล่องกระดาษจนรู้ที่มาและนำหมายศาลเข้าตรวจค้นและขยายผลเข้าตรวจสอบบริษัทที่เช่าโกดังซึ่งมีนายศิริศักดิ์บุญสิริเป็นผู้ทำสัญญาเช่าประกอบธุรกิจเกี่ยวกับกล่องกระดาษบรรจุของตำรวจจะเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ร่วมกระบวนการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้า คดีหรือว่าเหตุที่ไม่คาดฝันนะครับที่หลังจากที่มีการโดดร่มของนายร้อยตำรวจ2นายนะฮะแล้วก็โดดร่มมาร่มไม่กลางเสียชีวิตตำรวจก็คาดว่าจะใช้เวลา1เดือนนะครับในการรวบรวมหลักฐานเพื่อจะออกหมายเรียกผู้ที่ประมาทครับ
เตือนภัยเกษตรกรผู้เลี้ยงปลา อากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้ส่งผลให้น้ำในแม่น้ำลำคลองมีอุณหภูมิสูงขึ้น ปริมาณออกซิเจนลดลง ควรเตรียมเครื่องเพิ่มออกซิเจนในน้ำ เนื่องจากออกซิเจนในน้ำค่อนข้างต่ำมาก และควรทำการเปลี่ยนถ่ายกระชัง หรือทำความสะอาดกระชัง เพื่อให้น้ำสามารถไหลหมุนเวียนได้คล่องตัวมากขึ้น เพื่อลดปัญหาการตายของปลา และแก้ปัญหาน้ำตายในช่วงหน้าร้อน